ตื่นเต้นอะ
อ่ะฝั่งนี้วันนี้มาเชียร์ใครคะ
พี่แพ้ พี่ซิปปี้ แจ็คกี้ ตื่นเต้นเร้าใจค่ะเขาเข้าซีนเลยตอนนี้
ก็กลัวนิดหน่อยแต่ว่าคือไม่ไม่ได้กลัวทีมตรงข้ามนะกลัวทีมตัวเองนี่แหละ
กลัวตัวเองทำไมอ่ะ มันไม่มีทางชนะอยู่แล้วฝั่งตรงข้ามเราเป็นใครคนหนึ่งก็พูดไทยไม่ชัดสองก็คือสติไม่ดีหนึ่งพูดอะไรไม่รู้เรื่อง
เออ
อีกคนหนึ่งอ่อนโยนจะมาสู้อะไรกับจริตมันยาจริตมันยาของเราสามคน เชื่อเหอะยังไงเราก็ชนะ
เร็วๆสิเร็วๆโอ้โห
อ่ะนี่ไง
ทีมอะไรเนี่ย
อ่อนโยน
คุณนะนะผมไม่มีอ่อยให้หรอก
ทอยมานี่ก่อนมานี่ก่อน
อ้าว
เออไปสารแหน่เดินไม่รู้ อ่อนโยนหนึ่งเห็นไหมคะอ่อนโยนหนึ่ง
ไม่ยุ่งกับเขาเหรอ
แล้วก็พูดภาษาไทยไม่ชัดหนึ่งสติไม่ดีหนึ่งจะเอาอะไรมาชนะเรา
เราไม่ชอบเขา หัวเปียกแล้วยังมาถ่ายรายการอีกไม่สระหัวให้แห้งก่อนแล้วค่อยมา
เธอเวสลุกเธอพูดสิเวสเวสลุก
อะไรนะ West Look West Look West Look
คุณขาบอกเลยนะคะไหนๆคุณก็อยู่คุณก็อยู่ตรงนี้แล้วคุณเตรียมตัวแพ้เลย
Curse ชะสา เขาจะเอาอะไรมาสู้ฉันฮะทีมฉันเนี่ยทั้งแข็งแกร่งทีมเราชื่อว่าทีม
เออ เอออะไร
กวนอึนดี
เออ
เกาหลีหน่อยไงอันนี้กวนอันนี้อึนนี่อึนอันนี้ดีนี่
เออ
กวนอึนดีนะทีมเรา ศึกษากันแล้วเราทีมนี้แจ๋ว
เออ
เรื่องความแข็งแกร่งเรื่องการเรื่องการอะไรมันมีเกมสามเกมมันต้องมีทั้งสติปัญญา
โยนโยน
มีทั้งความว่องไวและความแข็งแรงฉันได้หมด
ใช่แม่ไปอีกแม่ไปอีกอย่าไปสู้อย่าไปสู้อย่าไปสู้อย่าไปแพ้
ไม่พูดอะไรเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่ support support เป็นฝั่ง support จ้าฝากบอกแฟนคลับทั้งหมดประมาณสิบสามล้าน
แจ็คกี้แจ็คกี้ หรอ
ของเราตรงนี้ว่าเดี๋ยวเราจะทำอย่างเต็มที่นะคะใช่ไหมชิปปี้
อ่า
ใช่ค่ะไม่ต้องผิดหวังเพราะว่าความผิดหวังมันเป็นเรื่องปกติ
อ่าเออสดชื่นขึ้นมาเลยเออใช่แม่
อย่างนั้นเลย
เออ เออสู้ป่ะเออไปเฮ้
สวัสดีครับแฟนคลับของพวกเราทั้งสามคนนะครับไม่ว่าจะเป็นมอสนะครับรวมไปถึงจียอนแล้วก็ของผมด้วยนะครับครั้งนี้นะครับผมบอกเลยว่าเราจะทำเพื่อคุณทุกคนแฟนคลับใช่ไหม
ใช่ครับ
เก่งมาก
อืม เต็มที่ครับผม จะเอาเงินรางวัลไปฝากจ้ะ
รวมพลังแก๊งกวนอึนดีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย เอามือประสาน
เฮ้ย
จะจะเอาอะไรมาชนะพูดจะไม่
กัน
เธอ
โอ้โหไม่ได้ไปในทางเดียวกัน
เธอไปฉีดสิว ฉีดสิวอักเสบที่คางก่อน แล้วก็มีตรงจมูก
ใครเธอมีตรงจมูกฉัน
จมูกฉันต้องเสีย
ก็เราผัวเมียกันไงก็
มึงออกไป ไปถ่ายแล้วจะได้เลิกสามโมงพวกเรากวน
มัน
ดีเฮ้